ชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ พัฒนาภาษาอังกฤษเล่ม 3 หน้า 9 เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำแรก bat bat เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ bat ค้างคาว cat cat แมว cat แมว hat หมวก hat หมวก mat เสื่อ mat เสื่อ rat หนู rat หนู เราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปคราวที่แล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาว เด็กๆพูดอีกครั้งนะคะ B A T bat ค้างคาว cat แมว C A T cat แมว เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ C A T cat แมว และคำศัพท์ใหม่ของวันนี้นั่นก็คือคำว่า hat หมวก H A T hat หมวก อีกครั้งค่ะ H A T hat หมวก กันที่แบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 9 ค่ะ และเราจะมาเขียนตามรอยปะและหัดอ่าน แล้วระบายสีให้สวยงาม และเหมือนเช่นเคย อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยตัวเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ